สองก็จะเป็นงานไหมกระรอกเช่นกันนะคะ เป็นงานที่งดงามนะคะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ เป็นงานเก่าเก็บงานโบราณ ความกว้างนั้น เก้าสิบแปด อ่าคูณ สองร้อยเก้าสิบสอง อ่าเซนติเมตรนะคะ ความกว้างนั้นก็จะขาดไป สอง เซนก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ เกือบยาว สาม เมตรนะคะ ชิ้นนี้มีน้ำหนักกว่าราคาก็จะมากขึ้นนะคะ เนื้องานก็จะอ่าแพงกว่านิดนึง ราคานั้นก็ สี่พันสองร้อย บาทนะคะ พูดคุยกันได้อ่าชิ้นนี้สวยงามเช่นกันอ่าเป็นสีแดงนะคะ สองเส้นพันกัน ก็จะออกสีแดงอมส้มสวยงามมากๆค่ะ มีน้ำหนักมากแล้วก็เป็นเนื้องานที่สวยนะคะ โจงกระเบนนั้นก็จะโดดเด่นมาก เพราะว่าสีสันนั้นสดใสนะคะ สามารถใส่โจงกระเบนใส่อ่าจีบหน้านางหรือว่าจะใส่อ่าแต่งแบบอ่าสไตล์ของเรานั้นก็ได้หมดทุกอย่างพันร่างก็ได้ นุ่งแบบผ้าถุงก็ได้นะคะ งดงามมากๆ ยาวเกือบ สาม เมตรนะคะ ขาดไม่กี่เซนติเมตรเท่านั้นเอง อยากได้ทักทายมานะคะ ถ้ามีใจ เพราะว่าเป็นงานที่น่าสะสมมากๆ งานโบราณเก่าเก็บหายากนะคะอ่าที่บ้านทรายก็ถือว่ายังมีเอามาให้ เอฟ ซี นั้นได้ซื้อแล้วก็สะสมไว้นะคะ อีกไม่นานก็จะไม่มีง่ายเก็บอีกแล้วนะคะ ทักทายงานสวยๆนะคะ อาบน้ำยานั้นก็จะนิ่มมากค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้เคยอ่าโดนน้ำยาเลยนะคะ เพราะว่าเก็บมาเกือบ สี่สิบ ปีนะคะ แข็งมากเลย เจอน้ำยาก็จะนิ่มนะคะ โดยอัตโนมัติ เพราะว่าเป็นไหมบ้านเป็นอ่าสไตล์ของไหมบ้านนะคะ เจอน้ำก็จะนิ่ม ไม่แข็งกระด้างนะคะ อาบน้ำยาก็จะเฟี้ยวเลย ทักทายมานะจ๊ะ งดงามจริงๆค่ะ น่าเก็บน่าสะสมมากนะคะ เพราะว่าไหมบ้านพุ่งยืน งานโบราณเก่าเก็บเป็นงานที่มีคุณค่าประเมินราคาไม่ได้นะคะอ่าทักทายมานะคะ ถ้ามีใจอ่าขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีตลาดเขียวที่หน้าศาลากลางจังหวัดสุรินทร์ ใครอยากได้อะไรก็กระซิบบอกมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ